แรกของพวกเราไปถ่ายที่เกาหลีครับผม
อ่า
แล้วเหมือนก็มีความประทับใจหลายอย่างเพราะว่าทีมงานทางเกาหลีคือน่ารักกับพวกเรามากเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเป็น MV แรกพวกเราจะทำเต็มที่เพื่อพวกคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผลงานก็ออกมาดีมากจริงๆครับ
ครับผม ก็คือจัดเต็มเลย
ใช่
ก็คือผูกพันกับเกาหลีตั้งแต่แรกๆเลย
เกือบผูกพันแต่ว่าผูกพันกับพวกเธอมากกว่า
มันเริ่มอีกแล้ว มันเริ่มอีกแล้ว
เสียงกินนิดเดียวเองอะ พอชื่นใจหน่อย แต่ไม่มีแรงเล่น
สุดยอดสุดยอดนะฮะ เอาจริงนะ ผมบอกเลยว่าตรงเนี้ย ตรงนี้นะ ทิชชู่ไม่พอ ผมเชื่อว่ามันต้องเป็นผ้าขนหนู
ถูกครับพี่
ใช่ครับ
โดยเฉพาะคนที่อยู่
ข้างพี่คือ
สุดผมเห็นแล้ว
ที่สุดนะครับ
เหมือนเพิ่งอาบน้ำแล้วแบบออกมาจากห้องน้ำเลย
การเผาผลาญดีพี่
จริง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 
ใช่ใช่
นี่อยากให้เขาโชว์ซิกแพคนะ ไม่ได้ไม่เอา
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ดีเอาเรากลับมาเรื่องเกาหลีต่อเรากลับมาเรื่องเกาหลีต่อ
ครับผม
รู้มาว่า PERSES เพิ่งเดินทางไปทำการแสดงที่กรุงโซล
อ๋อใช่แล้วเมื่อปีที่แล้ว
เป็นไงบ้างครับแบบรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหม แบบ มันไหม
สนุกมากครับแบบว่าจริงๆเหมือนแบบว่าปีที่ผ่านมาพวกเราได้เรียกได้ว่ามีโอกาสแล้วก็แบบโชคดีมากๆที่แบบว่ามีโอกาสได้ไปโชว์ที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับเกาหลีก็เป็นเกาหลีใต้ก็เป็นหนึ่งในประเทศนั้นเหมือนกันที่แบบว่าเราได้ไปเจอและได้ไปแบบว่าแสดงแล้วก็แบบไปเจอแฟนๆที่นู่นต้องบอกกันเลยว่าดีใจมากๆเลยครับอย่างแรกนะครับคือดีใจมากๆแล้วก็ ตอนแรกเราไม่คิดว่าจะมีแฟนๆที่เกาหลีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับจากแฟนๆที่แบบดีมากคือแบบว่า
ครับผม
เราเป็นใครก็ไม่รู้มาจากประเทศไทยอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้จักเพลงเราอาจจะแบบเขาสามารถยืนดูโชว์เราแบบนี้ได้
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเขาแบบ enjoy กับโชว์เรานะผมก็เลยรู้สึกแบบว่าประทับใจว่าเอ้ยแฟนๆเกาหลีก็น่ารักไม่แพ้แฟนๆชาวไทยของพวกเราเลยอะไรเงี้ยครับใช่
สุด
มีใครบินไปดูบ้างไหม เฮ้ยคุณอันนี้
นะครับ
ๆนี่
จะยกมือ
มีบอกว่ามีไว้ก่อน
มี นู่นนู่นนู่นเขาแกว่งไม้แกว่งมือเลยนะ
ใช่
แน่นอนแน่นอนนะฮะ
ครับ
อ่ะ แล้วเคยไปเที่ยวเกาหลีในช่วงฤดูใบไม้ผลิไหมครับ
อุ้ยเราช่วงส่วนใหญ่เราไปช่วงหน้าร้อนหมดเลยครับใช่
ช่วงหน้าร้อนเลยพี่
จริงเหรอ
ใช่
ตั้งแต่ถ่าย MV หรือว่าแบบไปโชว์ครั้งก่อนก็ไปช่วงหน้าร้อนหมดเลย
แต่ถามว่าพวกผมใส่เสื้อผ้าอะไรไม่ได้พวกผมคนเดียว
อ่า
เสื้อหนัง
อ่า
แล้วมีข้างในอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
แล้วกางเกงก็เป็นกางเกงยีนไม่ระบายอากาศเลย แต่ว่าเราต้องเท่ไว้ก่อนนะพี่
นี่เราเที่ยวไว้ก่อน
ถึงอากาศจะ hot แต่เราต้อง cool ไง อะไรอย่างเงี้ยโอเค
เออ นะฮะ
ใช่
แสดงว่าถ้าเคยไปเกาหลีนี้มีสถานที่แนะนำให้กับ แฟนๆไหม
มีไหมปักกี้บอกว่าอยากกินรามยอนที่ไหนนะ
อ๋อคือจริงๆถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่ชอบประเทศเกาหลีมากๆแต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้ไปแค่สองครั้งเองครับแล้วก็เป็นการไปทำงานทั้งสองครั้งเลยนะครับแต่ว่าก็ เห็นแบบในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบไปกินรามยอนกันตรงที่แม่น้ำฮันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยถ้าสมมติว่าเราได้ไปกับเพื่อนๆของเราอะไรเงี้ยไปแบบนั่งปิกนิกกันอยู่แม่น้ำฮันแล้วก็ลมก็เย็นๆอากาศเย็นๆกินแบบรามยอนอุ่นๆแล้วก็นั่งแบบหัวเราะคิกคักคิกคักกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราอาจจะพกสเก็ตบอร์ดไปถ่ายเล่นตรงนั้นเพราะว่ามันสามารถถ่ายสเก็ตบอร์ดได้ด้วยผมรู้สึกว่าถ้าได้ไปมันก็คงจะฟินมากๆแต่ว่าตอนนี้ก็ยังรอโอกาสที่จะได้ไปอยู่ครับผม
โอเคครับ
ใช่ครับ
แล้วคนอื่นมีแนะนำอีกไหมฮะ
ของผมตอนที่เคยไปคือ กินล้วนๆเลยครับ
สายกินนะ
สายกินครับทุกร้านไม่เกี่ยงว่าที่ไหนครับ แต่ขอให้มีแบบว่าป้ายซัมยอกซัลใช่ป่ะปักกี้
ใช่
แบบปิ้งย่างเกาหลีผมพุ่งเลยแล้วก็แบบโอเคกิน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 วันละห้ามื้อได้เลยครับตอนที่ไป
โอ้จัดไป มีแนะนำอีกไหมครับ
ของผมจริงๆผมอยากไปแนวแบบว่าหมู่บ้านที่เป็นแบบหมู่บ้าน บ้านเก่าๆอะไรเงี้ย
อ่า
อยาก
โหเลยโห
ไป feel
เลยโห เออ
ใช่ใช่ผมอยากไป feel นั้นไปแบบเดินดูบรรยากาศครับผม
ก็เหมือนกับเดินซึมซับวัฒนธรรม
ใช่ใช่
บรรยากาศต่างๆมีไหมครับ
ครับ จริงๆผมเคยไปเกาหลีก่อนตัวเองไปทำงานสองครั้งก็มีไปประมาณ2-3 ครั้ง ที่จำไม่ได้เพราะว่าตอนแรกอะไปทัวร์กับครอบครัว
อ่า
แล้วทัวร์ก็พาไปแบบเกาะเชจู
ครับ
โรงงานทำครีม
อ่า
อะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนนั้นจำไม่ได้แล้วแต่ว่าตอนโตมาเราไปกับเพื่อน
ครับ
เพื่อนแล้วครอบครัวแล้ว อนาคตก็อยากลองอยากไปแบบกับแฟนดูอะไรอย่างเงี้ยก็มี
โอ้ย
อยากพาแฟนไปแบบ ไปดูแบบว่าเสื้อผ้าที่แบบพรมแดงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากเลือกให้แฟนใส่ว่าแบบเอ้ยแฟนใส่ตอนนี้สวยก็เลยแบบซื้อให้อะไรเงี้ยอยากลองดูแต่ตอนนี้ยังไม่ให้มีครับ แม่นะ แม่ไม่ให้ผมมีตอนนี้
นี่ไงถึงแฟน
ทำงานก่อน
คน คนนี้เขาสุดจริงๆนะ
แต่อยากเล่นไว้ก่อนครับเดี๋ยว
ดีดีดีผมชอบผมชอบ
อนาคตถ้าไม่กล้าเล่นก็ไม่เล่นละ
<laughs> เล่นอย่างนี้ดีไหม นี่
เงียบกันหมดเลยโอ้โห นี่อึ้งอยู่อึ้งอยู่
อ่า มีอยากแนะนำไหมครับ
ของผมที่คิดไว้อยากไปปูซานครับ แบบมันจะเป็นแบบชายหาดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบรู้สึกว่าถ้าแบบ
ทะเลเป็นทะเล
เป็นทะเลชายหาดถ้าเราไปพักผ่อนแบบมันคงอากาศดีมากๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบดูพระอาทิตย์ตกครับ เวลาอยู่แกรมมี่อย่างเงี้ยครับอยู่ชั้นสูงๆหน่อยก็แบบดูพระอาทิตย์ตก ช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับโรแมนติกโรแมนติก
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ย KTO เขามีแบบว่าอะไรนะเป็นแบบทริปแบบนั่งจากแบบสนามบินสุวรรณภูมิไปลงปูซานได้เลย
ใช่สามารถทำได้ตอนเนี้ย
ใช่ คือคุณสามารถไปได้เลยไม่ต้องไปต่อเครื่องที่ไหนเลยลงที่นั่น
ไปเลย
ใช่
ได้เลยดีใจไหมครับพี่ปาล์ม
จริงปะกี้
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
เออ
เพราะรู้สึกว่าแบบ เราอยากพาพ่อกับแม่ไปด้วยอะไรเงี้ยพาที่บ้านไปด้วย
อ่า
พักผ่อนด้วยกันเดินชมหาดแล้วแบบไปปิกนิกชายหาดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ
ฮะ
แม่อยู่นี่เหรอ
แม่อยู่นี่
มาไม่อยู่ใจครัวเลยอ่ะ
โห ไม่อยากเป็นแม่แล้วไม่ใช่เหรอ
ว้าย
สุดมาตั้งแต่คนสุดสุดทั้งนั้น
ทางนี้บอกว่าโปรดเรียกฉันว่าแม่นี่ทางนี้
ตัวตึงกันทั้งนั้นเลยเนี่ยเอาจริง นะฮะและนอกจากมาอย่างนี้ วันนี้นะครับผมเรามี Special Q&A กับแฟนแฟนๆด้วยนะ
ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมแฟนคลับผู้โชคดีรอ Special Q&A กับ PERSES อยู่แล้วนะฮะคนแรกนะครับผมคุณปิยะนีดุษฎีนะฮะอยู่ตรงไหนครับยกมือหน่อยโอเคอ่ะ
มาเป็นชื่อเต็มเลยครับ
ครับผมเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ยังยังยัง
ความประทับใจแรก
ประทับใจแรก
ของประเทศเกาหลี
ความประทับใจแรกจริงๆน่าจะเป็น MV แรกของพวกเราเนาะ
ใช่
ที่พวกเรามีความทรงจำร่วมกันนั่นคือ MV แรกของพวกเราเองครับทุกคน
คือ
ใครเล่าใครเล่า
ช่วงก่อนไปแบบว่าเราเก็บตัวกันก่อนที่จะไปถ่ายที่เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทุกคนก็ตั้งตาเฝ้ารอวันที่จะได้ไปเกาหลีแล้วก็ไปถ่าย MV แรกอะไรเงี้ยแล้วก็พอไปถึงปุ๊บบรรยากาศทุกอย่างหรือว่าเวลาที่ได้ใช้ด้วยกันหรือว่าอาหารต่างๆที่ท่องเที่ยวต่างๆแบบมันประทับใจไปหมดเลย
สถานที่ถ่ายแบบว่าทีมงานอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆทุกคนที่เป็นคนเกาหลีคือน่ารักกับพวกเรามากๆแล้วก็รู้สึกว่า ดีจะเป็นเหมือนแบบประสบการณ์การทำงาน5คนจริงจังครั้งแรกด้วยที่รู้สึกว่าโอ้ นี่สินะ professional อะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ผู้โชคดีครับผมครับ ได้เลยครับผมเป็น photocard นะครับ
ว้าว มีลายเซ็นของเราอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ
ไอ้ยา
ใช่ไหมนะมีไหมครับมีใช่ไหมมี
มีนะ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 นะครับผมอ่ะไปท่านต่อไปเลยดีกว่าฮะคุณอภินันท์นาคมานะครับผมตรงไหนฮะชูมือหน่อยมาเลยนะครับ
พี่หล่อมากเลย
อยากพาครอบครัวเที่ยว ที่ไหนของเกาหลี
พาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนของเกาหลีใช่ไหมครับ
อยากพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนของเกาหลี
อยากพาครอบครัวไปแบบตลาดปลาที่ปูซานจะมีตลาดปลาอยู่ที่หนึ่งที่แบบว่า อยากพาเขาไปดูบรรยากาศตอนนั้นแล้วก็พาไปกินอาหารทะเลอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
ใช่ใช่
อยากพาไปเอเวอร์แลนด์ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
คือที่ไหนครับพี่จักรมันเป็นอะไรไหน
มันเป็นแบบใช่ปะที่เคยไปใช่ปะ
ใช่เขาดังเรื่องเอ็กเพรสที่แบบว่าใหญ่มากเวลาหมุนรอบนึงมันใหญ่มากเลยนะแต่ว่าพ่อแม่โอเคเนาะโอเค มันน่ากลัวมากจริงนะ
อันนี้อยากไปเองไหมเนี่ย
อยากไปเอง
แล้วพ่อแม่
พ่อแม่อาจจะเอา
ไม่พ่อแม่อยู่ข้างล่าง
ไปม้าหมุน
พ่อแม่อยู่อย่างนี้
ก็พาเขาไปให้เขาไปสวีทใช้เวลาด้วยกันไง เราไปพาเขาแบบไปที่ที่ได้เขาได้โรแมนติกด้วยกันเฉยๆเราก็แบบ
เรายืนดูเขา
เหมือนเป็นคิวปิดเหมือนเป็นคิวปิด
เติมความหวานอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะถ้าเป็นผมใช่ไหม คุณแม่ผมจริง ๆ เป็นคนที่ติดบ้านมากๆครับ แต่ว่าผมจะชอบพาแม่ออกไปข้างนอกเพราะรู้สึกว่าแม่ไม่ต้องออกไปหาอะไรทำไปเที่ยวหนูด้วยแบบว่าไม่ไปคนเดียวอะไรเงี้ยแม่ก็จะถ้าไปเที่ยวที่ไหนในเกาหลีแม่จะชอบบอกว่า เออ หนูอยากไปไหนไปได้เลยลูกแม่ไปกับหนูได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เออใช่ครับ แม่จะเป็นคนนี้ก็จะพาแม่ไปทุกที่ที่อยากไป อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับตอนนี้แม่กำลังฝึกถ่ายรูปให้ผมอยู่ถึงแม้ว่าจะแบบว่ายังไม่ค่อยเก่งมากแต่ว่าก็เขาก็ทำเต็มที่ครับผมต้องบอกแม่งัดกล้องขึ้นอีกแม่งัดกล้องขึ้นอีกอะไรเงี้ยเพราะเขาชอบแบบกดเอ๊ะมันเฮ็ดจังไหนดีเนาะ
น่ารัก
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ของผมที่คิดไว้ ถ้าแบบไม่ใช่ปูซานอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าอยากไปกรุงโซลเพราะว่ามันมีแบบที่เที่ยวด้วยมีของกินมีช้อปปิ้งแบบรวมทุกอย่างอยู่ที่กรุงโซลเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ พาพ่อแม่ไปเที่ยวแบบสบายๆไปเดินหาอะไรกินด้วยกันหรือว่าแบบไปช้อปปิ้งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นเรื่อง
ครับครบไหมครับแล้วพี่KRITTIN ล่ะครับ
ของผมนะครับ คือพ่อผมชอบพระอะพระมันไม่มีที่เกาหลีเนาะ ใช่ไหม
สาย
พาไปไหว้พระที่เกาหลีไง ไปดูพระที่เกาหลีไปส่องพระที่เกาหลีว่าเป็นยังไง
อ๋อ
ใช่แล้วส่วนคุณแม่ผมชอบมาร์กหน้ามากก็เลยเดี๋ยวไปซื้อมาร์กหน้ายกโหลมาให้แม่พาแม่ไปเลือกมาร์กหน้า
ต้องเป็นลังเลยปะถึงจะพอ
แม่ผมฝากซื้อ20 30 40เลยจ้ะ
จริงเหรอ
เออเอามาให้นะถ้าไม่เอามาให้โกรธเพราะว่าที่ไทยแพงกว่าเกาหลีไง เออ เดี๋ยวพาแม่ไปยกโหลทุกคน
ใช่อะไรประมาณนี้ครับคุณพี่
โอเคครับผมมารับเลยฮะ photocard ครับผม พร้อมลายเซ็นเลยครับ
ใช่ ร้อนไหมครับทุกคน ร้อน ไม่ร้อน
พูดตรงๆได้เลย
สู้ๆนะครับ อีกเดี๋ยวรอเจอพิกซี่ด้วยพิกซี่มาด้วย
เดี๋ยวมาเบลเอาผมมาพัดให้ ทีมลมพัดทั้งหมดจบเลย
ท่านต่อไปฮะ
ครับผม
ธัญสอนไอ้ธัญธรครับศรีปัญจพงศ์ครับผม อยู่ตรงนั้นครับผม
อืม
อยากจะถามทั้งห้าคนว่าอาหารเกาหลีที่ชอบมากที่สุดคืออะไรคะ
อาหารเกาหลีที่ชอบมากที่สุดคืออะไร
ของผมปิ้งย่างเกาหลีครับ
เหมือนกันครับ
ซัมยอนไซ
ปิ้งย่าง
แล้วผมหิว ครับผมปิ้งย่างครับ
ใช่ใช่ใช่รอบที่แล้วที่เราไปเราก็ไปกินแบบปิ้งย่างกันแล้วแบบ มันฟินมาก
จริงครับ
แบบอากาศเย็นๆแล้วก็แบบกินปิ้งย่าง
ใช่
จริง
ร้อนๆคนอื่นนะ
คนอื่นนะครับ
ฝั่งโน้นก่อนเลยครับฝั่งโน้นก่อนเลยฝั่งโน้นก่อนเลย
ของผมจริงๆปิ้งย่างก็ชอบข้าวคลุกก็ชอบแต่ที่กินบ่อยตอนนั้นอะนมกล้วย
อือฮึ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
คือมันซื้อง่ายมากทุกคนจริงๆผมกับปักกี้ชอบกินนมกล้วยมากใช่ไหม
ใช่ ว่าล่าสุดที่ไปเกาหลีผมซื้อนมกล้วยกลับมา24ขวดแบบในกระเป๋า
เออ
ที่มันจะเป็นคือมันจะมีเป็นกล่องเหมือนนมมันจะมีแบบที่เป็นกล่องเหมือนนมไทยกับแบบเป็นนมเกาหลีที่เป็นขวดเหมือนขวดยักษ์
ซื้อเยอะมาก
ขวดนมเปรี้ยวยักษ์อะครับ
อ่า
ใช่ก็เลยแบบว่าซื้อแบบนั้นกลับมาแล้วกระเป๋าหนักมากเหมือนแบกเด็กมาด้วยคนหนึ่ง
เด็ก
ใช่อ่ะต่อครับคุณชอบกินอะไรครับคุณเดน
ครับ ก็นมกล้วยไงครับคุณปักกี้
เอาครับคุณปาล์มนะครับคุณชอบกินอะไรครับคุณปาล์ม
อ๋อ ครับ
ชอบกินเหรอชอบกินหลายอย่างมากเลยอะ
อะไรบ้างนะครับ
เออ
หนึ่งอย่างให้คุณเลือกครับคุณจะเลือกอะไร
อะไรดีครับคุณปาล์มครับเร็วครับ3 2
หนึ่งไก่ทอด
อ๋อ
ไก่ทอดเกาหลี
ไก่ทอดจานใหญ่เอาไม่ใช่
ใช่ไก่ทอดเกาหลีรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่ามันสั่งมาแบบถ้วยใหญ่ๆได้แล้วแบ่งกันกิน
ขอบคุณเอง
อ่
ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่
า
แบบ
า
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
แชร์กัน
ไม่ผมว่าที่ร้านเกาหลีให้เยอะมากนะ
ใช่
เพราะว่าเวลาไปกินเขาจะไม่ให้สั่งคนเดียวเขาจะให้มาสั่งเป็นคู่กับเป็น
อ่าฮะ
ใช่ใช่
สี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่าให้เยอะมาก
แล้วคุณปักกี้นะครับผม
ผมเหรอครับจริงๆผมชอบ มันเยอะ <laughs> ชอบกินแบบว่า
โอ้
พวกต๊อกอะไรเงี้ยก็ชอบผมเห็นแบบว่า มอกบังของเกาหลีเขากินแบบยอกกี้ต็อกโบกีแล้วผมอยากกินมากที่มันจะเป็นแบบต็อกโบกีถ้วยใหญ่ๆแล้วแบบดูแบบน่ารับประทานมากๆแล้วรู้สึกอยากกินมากแล้วก็จริงๆก็ชอบทักไทวีด้วยแล้วก็
อ่า
เอ่อ ซัมยองไซก็ชอบครับ
เขาให้เลือกหนึ่งอย่างเท่านั้นพี่หนึ่งอย่าง
อ๋อเลย
ซุ้มตรงนั้นมีต๊อกบกกี้ให้ปักกี้สักถ้วยไหมครับ
จะบอกว่า PRETZELLE กับพิกเซลกินหมดแล้วครับ
มีเหรอครับ อ๋อเพราะว่าตรงนั้นลุกโซแบบว่าอะไรนะที่บอกไว้เมื่อกี้
ไม่เหลือแล้ว
ลุกโซมาชิตะเออ
อ่า ครับผม
โอเคครับครบแล้วครับห้าคน
โอเค
เย
ขอบคุณครั้บ
อ่ะยกการ์ดเลยครับ อันต่อไปนะฮะ คุณวิสันสยามณีวันนะครับผมชูมือเลยครับ
คุณวิสัญชยามันอยู่
นี่ครับ
รอแล้วจ้า มันร้อนอะเนาะ
คือเคยเห็น PERSES ไปออกรายการแล้วไปสวนสนุกค่ะ
ครับ
ใช่ก็เลยอยากถามว่าถ้ามีโอกาสได้ไปสวนสนุกที่เกาหลีอะค่ะ มีอะไรที่อยากเล่นเป็นพิเศษไหมคะ
อย่างที่บอกเลยครับผมแบบว่า Everland แล้ว KRITTIN เขาโฆษณาไว้สุดๆว่าแบบต้องเล่นอันนี้อะไรนะชื่ออะไรนะ
Express ไงแต่ว่าจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเป็น
Express
Express แบบใหญ่มาก
รถไฟเหาะใช่ไหม
ใช่ ใหญ่มากตีลังกาใหญ่มากรอบหมุนแบบใหญ่มาก
อ่า
อะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างนั้นเลย
เขาบอกว่าเขาตีรอบฮงแดรอบนึงเลย
โห
ประมาณนั้นฮะ
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่จัง
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรผมพูดไปเรื่อยครับผม
ครับ
ได้เลยครับ
ปาล์มเหรอครับอยากเล่นอะไรถ้าสมมติได้เล่นเครื่องเล่น
เอออยากเล่นเหรอ
แล้วคุณปู่
จริงๆอยากพาทุกคนเล่นมากกว่าแบบ
อะไร
ม้าหมุน เพราะรู้สึกว่าแบบตั้งแต่ที่เราเคยดูซีรีส์มาอย่างเงี้ยมันจะมีซีรีส์ที่แบบ
อ๋อ
ซีรีส์
คือพระเอกนางเอกนั่งเล่นอยู่แล้วก็แบบ
แต่ถ้าเราขึ้นไปมันจะไม่โรแมนติก มันจะชิลเลย
คือในซีรีส์อ่ะมันอาจจะโยกแบบ slow motion แล้วมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ แต่ว่าของจริงมันเป็นอย่างนี้
เว้ยแล้วเรามันทำอะไรอยู่วะ
เออมัน
แล้วก็คิดในใจผู้ชายที่หล่อขนาดนี้ ผู้ชายที่หล่อขนาดนี้
ดื่มเนเจอร์กินนะครับ
เป็นของคุณนะครับ
มีเสาด้วยต้องจับเสาเลย ขี่ม้าหมุนจะเป็น feel นี้ แต่ว่าปาล์มชอบไม่เป็นไรครับโรแมนติกเนาะไปขี่ม้าหมุนกับปาล์ม
ของปาล์มโรแมนติกขนาดนี้ของพี่เนยนะครับยังไง
ที่เกาหลี
รถคุณปู่
เออมีรถคุณปู่วะ
อะไรนะ
รถคุณปู่รถคุณปู่
รถคุณปู่คืออะไรอ่ะ
รถที่เป็นแบบรถเก่าๆแล้วก็ขับตามราง
อ่า
เราไปแค่นี้นะ
คุณปู่
แล้วก็ slow motion อีก
คือเดินเร็วอ่ะ
ก็จะได้ใช้เวลาคุยกัน
เออใช่
เออ feel โรแมนติก
ทำความรู้จักกันเยอะๆ deep talk
Deep talk
deep talk
ครับ
ใช่
ส่วนถ้าเป็นผมแล้วแบบทุกคนอาจจะเห็นว่าผมยังแบบว่า วัยใส teenager ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วผมวินหัวง่ายมากเอ้ย
เวียนหัว เวียนหัวแปลว่าอย่างละ
เวียนหัวนะครับ ขออภัยที่ตกราวนะครับ ก็จริงๆผมแบบว่าวิงเวียนศีรษะง่ายมากก็เลยอาจจะแบบว่า แพ้เครื่องเล่นที่ผาดโผนทุกชนิดนะครับ เพราะว่าคือขึ้นปุ๊บลงมาคือ วินหัว <laughs> แต่ว่ามันจะแบบมีอาการวิงเวียนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย อาจจะขอเป็นคนถ่าย vlog ได้ไหม ที่สวนสนุก เออไม่ก็คือใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักด้วยการที่เราเป็นคนถ่ายให้เขาอะไรอย่างงี้ไงเก็บความทรงจำทุกอย่างไว้ในวิดีโอแล้วก็ของเราแบบ we keep this love in photograph
เพราะว่าบักกี้มีวิดีโอแบบที่ถ่ายเพื่อนๆไว้เยอะมากแล้วบักกี้ชอบมานั่งตัดให้เป็น vlog ดูคนเดียว
ใช่แบบ พอได้มาทำอย่างนี้แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยแบบการที่เราได้เก็บช่วงเวลาบางอย่างที่แบบ มันจะผ่านไปมันอาจจะผ่านไปเลยแต่ถ้าสมมติว่าเราถ่ายมาเราก็จะได้เก็บช่วงเวลาที่แบบมีค่าอย่างนี้เอาไว้ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆครับผม มาแล้วใครมาละเฮ้ย อ่ะพี่ตังต่อเลยครับ
บอกไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
จริงปะเนี่ย
หมดแล้ว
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 หมดแล้วครับพี่
โอเคครับผมอ่ะรับ มาเลยฮะ
โอ้ย
นี่คุณมองใคร
Congratulations
มาแล้ว
PERSES สิ
มาแล้ว
อ้าวท่านสุดท้ายฮะคุณลลิตาสนองคุณครับผมชูมาเลย อ๋ออยู่นู่นครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
จะถามว่าถ้าได้ทำกิจกรรมกับ PERSES ที่เกาหลี อยากทำกิจกรรมอะไรกับ PERSES แล้วอยากไปทำกิจกรรมที่ไหน
ว้าว
อยากพาไปถ่าย photo booth แล้วก็แบบที่เกาหลีมันจะมีห้องแบบว่า photo booth แล้วมีให้แต่งตัวด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบถ่ายรูปแบบ
อะไรอย่างนั้นเหรอ
คนที่รอคุณเมื่อวานอยู่นู่นนะครับ นะครับ
มีใครอีกไหมครับ
นะครับ
อยากพา PERSES ไปทำอะไร
ไปไหนไปไหน ผมตอบก่อน
อ่ะฮะ
อยากใส่ชุดฮันบกคู่ PERSES
เออ
เป็นองค์รัชทายาท
แล้วก็แบบให้มีคงจูนิมอยู่ข้างๆใช่ไหมแปลว่าเจ้าหญิง
ใช่รู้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 
ใช่ครับ
ผมอยากไปกินปิ้งย่างครับ แล้วก็ให้PERSES ปิ้งให้กิน
โอ้โห เลี้ยงด้วย
เลี้ยงด้วยแล้วก็เลี้ยงด้วย
บริการด้วยใจครับ
บริการด้วยใจ
ครับผมคุณปาล์มครับ
อยากไปดูคอนเสิร์ต BTS เลยครับ ไปกับเพื่อนไปกับ คนรู้จักอย่างเงี้ยมันแบบม่วนดีมันสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ม่วนม่วนดี
ม่วนม่วนม่วนดี
ม่วนดี
มันแบบน่าจะสนุกดีไปร้องเพลงด้วยกันเต้นด้วยกัน
ของผมคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเหมาะกับเราที่สุดคือ อยากไป perform ที่เกาหลีแล้วเห็น PERSES ของพวกเราทุกคนที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบ vibe น่าจะเปลี่ยนเลยแบบว่าจาก PERSES ถือพัด PERSES ต้องใส่เสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยอากาศมันเย็นอะไรอย่างงี้ทุกคนน่าจะแบบว่า happy แล้วก็แบบว่าโอ้ มีคนกันซีนผมครับนั่นแหละครับก็ทุกคนน่าจะ enjoy กับบรรยากาศที่นู่นก็ถ้ามีโอกาสได้ไป perform ที่นู่นอีกก็ หวังว่า จะ ได้เจอทุกคนแล้วก็จะ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ฝากติดถ้าสมมติมีแฮชแท็กก็ติดแฮชแท็กพวกเราแบบจากเกาหลีสู่ประเทศไทยอะไรอย่างนี้ด้วย เออเป็นไรอะไรปรบมือ เย้
ขอบคุณมากเลยครับผม มารับเลยครับผม photo card นะครับ
ขอบคุณครับ
พร้อมลายเซ็นเลย
ยินดีด้วยนะครับ
พร้อมลายเซ็นเลยนะพิเศษสุดๆเลยนะฮะ
ครับผม
ก่อนที่เราจะให้หนุ่มๆทุกคนเนี่ยกลับไปพักผ่อนแล้วฝากผลงานหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากเพลงล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับคนใกล้ที่คิดไกลครับผมก็สามารถดู MV ได้ทาง YouTube G'NEST_Official ครับผมแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับผมแล้วก็ส่วนงานในอนาคตเรื่อยๆก็สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดีย G'NEST_Official แล้วก็ PERSES_Official ครับแล้วก็เร็วๆนี้มีอะไรก็จะฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมก่อนจากกันไปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปกับแฟนๆหน่อย
ได้เลย
เชิญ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 
มาถ่ายรูปกันนะครับทุกคน
ถ่ายรูปนะฮะย้อนกลับไปตรงนี้นะครับผม
แหม
ถ้าเห็นนะครับผมก็ชูนิ้วชูมือได้นะพร้อมแล้วพร้อมไหม หนึ่งสองสาม
เย้
ถ่ายรูปนะฮะมีเสียงได้นะครับ อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เย้ อย่าเพิ่งจมนะครับทุกคน
เนี่ยวิดีโอวิดีโอครับ เนื่องจากวันนี้นะครับผมมีพิกเซลด้วยมี PERSES ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพูดว่า PIXEL PERSES แล้วทุกคนพูดว่า PERSES นะครับ โอเคมา
นะครับโอเค
หนึ่งโอเค มา PIXEL PERSES
ครับผม
ตากล้องยังไม่ได้รับสัญญาณนะครับ
ปัญหาเทคนิคนิดนึงนะฮะ
มีซ้อมมีซ้อมครับมีซ้อม
PIXEL PERSES
เย้ ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ เย้
ขอบคุณมากมากนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆให้กับ PERSES
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พิเศษสุดๆนะฮะยังไม่จบนะครับผม